อ่า
ดีครับดี
เริ่มค่ะเอาเลยนะ
อ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ
อ่ะตอนนี้ก็
เริ่มนะเริ่มนะ
เริ่ม
อ่ะ
อ่ะทำคลิปอะไรมาก็เด็กๆทำตามหมดเลยค่ะ
ไวรัล
<laughs> ครับผม
ตั้งแต่ล้างจมูกมาเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
คือต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะ
งงเลยครับ
เดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้าหน่อย
ไม่ได้แบบว่า ตั้งใจมาเพื่อทำให้มันเป็นกระแสอะครับใช่จริงๆมันเป็นเหมือนกับว่าเราเลือกงานที่มัน relate กับเราอะครับเหมือนรับพวกเราล้างจมูกกันอยู่แล้วแล้วก็เลยคิดว่าการที่จะออกมาแบบทำอะไรเงี้ยหนึ่งคือเป็นงานของลูกค้าด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูว่ามันมี feedback อะไรยังไงเพราะว่าเราทำกันอยู่แล้วแต่ว่าพอเห็นน้องๆแบบว่า เข้ามาแบบรู้จักสิ่งนี้กันมากขึ้นผมก็รู้สึกดีเพราะว่าช่วงเนี้ยฝุ่นมัน
เหมือนผู้ปกครองแบบขอบคุณเลยว่าจากน้องๆที่แบบไม่ยอมล้าง
แย่จริง
เออพูดยากอะไรอย่างเงี้ยเออ
กลายเป็นว่าหนูสลิปแบบ ล้างเองเลย
ๆดีครับแต่ระวังระวังหน่อย
ผมงงมากเลย
อาจจะต้องระวังระวังหน่อยเห็นแบบ ดันเหมือนปืนฉีดน้ำเลย
เออน้องบางคนแบบ
วางได้วาง
ใช
อื้ออื้อแบ่บโอ้โห
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่างตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้กินผักหลายคนแบบเข้ามาเลย
ตัวแทนคุณแม่
ตัวอะไรคุณแม่
จริงๆ จริงๆผมว่าจะเปิดเนอร์เซอรี่แล้วครับ
เออ
อ่ะจริงๆเราได้อ่านคอมเมนต์ของบรรดาคุณแม่ไหมคะ
ใช่ใช่ อ่านอ่านครับชอบอ่านชอบอ่านสนุกดีใช่
มีคุณแม่ท่านไหนแบบมาบอกแนะนำหรือขออะไรเป็นพิเศษไหมช่วยหน่อย
มีขอให้ทำคลิปอาบน้ำ
คลิปอาบน้
ผมก็เกรงๆอยู่แบบเอ๊ะแปลกๆอะไร
ำ <laughs> ต้องอาบยังไง
ใช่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 
เออ
ก็หลักๆก็จะเป็นแบบให้กินผักเนี่ยแหละอันเนี้ยน่าจะมากที่สุดแล้ว
อ่าฮะ
แต่ผมเองอ่ะยังรู้สึกว่ายังอยากให้มาจากพวกเราจริงๆพวกเราไม่อยากให้แบบเป็นเหมือนแบบขอร้องเราให้เราทำอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามันมีข้อดีและมันยังมีข้อเสียที่เรายังไม่รู้
อ่า อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าเรื่องผักมันกว้างอะครับความสะอาดความอะไรเงี้ยผมก็จะระวังให้มากขึ้นด้วยอย่างเช่นจริงๆแล้วการล้างจมูกก็มีข้อเสียอยู่นะหมายความว่าถ้าทำไม่ถูกวิธีอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ก็เลยเดี๋ยวเรา work เรื่องนี้ให้มัน แน่ดียิ่งขึ้นไปก่อนดีกว่า
เหมือนเราต้องทำการบ้านเยอะด้วย
คอนเสิร์ต กับ
ใช
กับการล้างจมูก่
ใช่พอเรารู้สึกว่าอุ๊ยมันกว้างขนาดนี้เราทำการบ้านหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
คอนเสิร์ตก็เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์มาเป็นนมแล้วเนาะ
นมดื่มนมกัน
ใช่อย่างที่บอกอะเวลาเราทำอะไรอะมันคือสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่แล้วคือพวกเราไม่ค่อยได้ดื่มเหล้าเราดื่มนมกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ก็เลยคิดว่าวันนั้นไม่ได้ขายแอลกอฮอล์เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลย
เหมือนแบบเรากลัวคนที่เขามาดื่มอะครับแล้วช่วงโชว์ของเราอะเขาไม่มีแอลกอฮอล์ขายให้กินก็เลยแบบเอ้ยหากิมมิกอะไรสนุกสนุกเล่น
เออ ใช่ ใช
เออ
ดีกว่าอะไรอ่ย่างงี้
ใช่ก็กลายเป็นว่าก็เป็นสิ่งดีไปใช่
เออ
อย่างล่าสุดมีคลิปออกมาว่าคือต่างชาติตกใจเวลาแบบน้องๆร้องเพลงเราได้เห็นคลิปแล้วหรือยังว่าคนดูเยอะมาก
อ๋อยังไม่ได้ดูเลย
ดูต่างชาติเขาไม่เข้าใจเลย
เอาเหรอครับอ่าเออเป็นเรื่องที่แปลกผมเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเลย <laughs> ใช่ใช่
เออ
ครับ
ขึ้นไปร้องตอนไหนก็มีแต่แฟนคลับที่เป็นเด็ก
ใช่ใช่ตอนนี้มีแฟนคลับที่เป็นเด็กๆซะเยอะ แล้วก็ตามไปถึงงานกลางคืนด้วยอันนี้เนี่ยเราพยายาม work กันอยู่ว่าแบบ อยากให้น้องๆใช่ฝากจริงๆเป็นเรื่องของผู้ประกอบการหลักๆเราว่าทำให้มันถูกต้องดีกว่าไม่งั้นจะกลายเป็นว่า Paper Planes มาช่วยให้น้องๆดีขึ้นแต่ก็นำพาน้องๆเข้าไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเร็วขึ้นอันนี้เราเป็นห่วง ใช่
มันมีหลายงานที่เหมือนว่าก็เป็น festival ของเด็กๆไปเลยตั้งแต่ไปนี่คือเป็นคอนเสิร์ตของเด็ก
ทุกวันนี้เป็นวันเด็กทุกวันแล้วครับ ผมเองก็ วันเด็กมีได้ทุกวันใช่
ค่ะแบบนี้ต้องเตรียมเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เด็กแล้วนะคะ
อะไรนะครับ
พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เด็กเข้าเต็มเลยไหมคะ
จริงๆเข้าเยอะมากเรา ตอนนี้เรา work กันหนักมากเรื่องการใช่การสแกนพวก product ต่างๆเพราะว่า เราไม่อยากนำพาให้เหมือนกับเราแบบเชิญชวนให้น้องๆแบบ ใช้ของที่ไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วก็เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆด้วยเราก็เลยพยายามให้มัน เวลาเราเลือกจะเลือกรับ product ไหนเราพยายามให้มันอยู่ใน range ที่กว้างจริงๆเหมือนไปเป็นของเด็กก็ได้เป็นของวัยรุ่นก็ได้ของคนโตก็ได้แล้วก็ต้องให้ดีกับเด็กๆจริงๆอย่างบางอย่างที่ยังไม่จำเป็นกับเขาเราก็เลือกไปก่อนเงินก็สำคัญ ใช่ พยายาม balance อยู่จะทำยังไงให้รวยแล้วก็
คนดีด้วย
สังคมยังดีอยู่ด้วย <laughs> ลำบากมากเลย <laughs> ได้
ล่าสุดตอนนี้รับไปกี่ตัวแล้วคะ
อ่า
โอ้
พอไหมพอไหมพอไหม เอานับพอไหม
<laughs> เยอะเยอะประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งใช่ใช่
แล้วก็มีต่อคิวอีก
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ต้องรับผิดชอบสังคมอ่ะผมสามารถซื้อเกาะส่วนตัวได้แล้วครับตอนนี้
ที่จริงถามเขาไหมว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกเรา
<laughs> ผมว่าเราถ้าพูดตรงๆเราน่าจะอยู่ในช่วงที่ มีกระแสแล้วก็สามารถ มีความน่าเชื่อถือ
เหมือนอาจจะเป็นเรื่องของการแบบแบรนด์อยากสื่อสารกับ
เออ ใช่
คนรุ่นใหม่
ใช่ใช่แล้วเราเหมือนเป็นตัวแทนเนาะ
ก็เลยเหมือนนัก ตัวแทน
ส่วนใหญ่เป็นแบบว่าสินค้าเด็กทั้งหมดเลยนะคะ
มันจะไม่เด็กสักขนาดนั้นจริงๆแล้วมีสินค้าเด็กเลยแบบเป๊ะๆเลยเราอาจจะเลี่ยงไปก่อน อย่างที่บอกเราพยายามไม่เหมือนกับว่าเอะอะอะไรก็แบบให้เด็กมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราพยายามมากๆมากๆเลย
อย่างอาทิสินค้าเด็กๆคืออะไรอ่ะ
เออ
แพมเพิร์ส ก็เด็กไง
อย่างเช่น
พูดได้ไหมเช่นแบบ
เออยากมากสมมุติว่าเป็นเฉพาะโหยากมากเลยอะ
สินค้าที่ทำมาเพื่อให้เด็ก
ขนมไหม
ขนม
ให้เด็ก
อ๋อก็
โดยเฉพาะ
อย่างเดียว
ขายเด็ก
ถ้าขนมผมคิดว่าเด็กผู้ใหญ่ยังพอ relate ได้ แต่ถ้าเป็นแบบสินค้าแบบ
เด็ก
เครื่องแต่งกายของเด็กไปเลยอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ
แต่ว่าเล่น
ซึ่ง
ขอโทษนะครับ
เราก็แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะเพราะว่าสินค้านั้น่เราก็ไม่ได้ใช้ด้วยใช่
<laughs> ใช ใช่ใช่ใช่ผมว่าสำคัญเรื่องเนี้ย
แต่รู้สึกไงพอเราเป็นพรีเซนเตอร์พ่อแม่เขาก็พร้อมที่จะซื้อให้ลูกเขา
นั่นแหละความอันตรายเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าลูกค้าก็คงก็เข้าใจว่าต้องขายของอะไรเงี้ยแต่เราเองเราก็อยากให้มันจำเป็นกับเด็กด้วยเพราะว่านอกจากเราเติบโตจากเด็กๆนะในช่วงเนี้ยเราต้องพูดจริงๆก็คือเราเองอยากรับผิดชอบสังคมด้วยเราไม่อยากให้ถูกแบบถูกครอบว่าต้องซื้อสิ่งนี้เพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวอ่ะเออมันง่ายไป
ความรับผิดชอบมันมีมากกว่าความเสียหาย
เสียดายเงินมีมากกว่า
แต่ว่าก็ balance
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบด้วย
ใช่
ก็อย่างล่าสุดคือจสร้อยก็แซวเราว่าที่เราไปเล่นอยู่แถวรามอินทรารถติดเพราะเด็กไปนั่งรอแต่เช้าห้างเปิด
อ๋อ ผมเองจะไปไม่ทัน
ไม่ใช่แค่คนที่ดูครับ
ไม่ใช่แค่คนไปดู
ศิลปินยังไป
คนเล่นกัน
ใช่
มันเกิดเหตุการณ์ยังไง
เออ
ผมขอโทษงานวันนั้นผมขึ้น late เพราะผมไปไม่ทัน
อ่ะ
ขึ้น late ไปประมาณ10 นาที
อ่ะ
แล้วระหว่างที่ผมขับรถอยู่ก็คือผมเห็นคุณแม่ไปเร็วลูกไปไปอยู่ข้างรถผมอะไรเงี้ยกลัวไม่ทันเหมือนกันก็คือรถติดเลยไม่รู้มันติดอะไรกันแน่ใช่
เออ เออเขาติดเราไงเขาจะไปดูเรา
จริงอะครับ
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้จะมีคลิปอะไรออกไหมนะเร็วนี้เร็วนี้
อ่า
ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังเลยอยากให้สนุกสนุกแต่ว่า สิ่งที่เราทำต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรอ่ะเราอยากให้คิดว่ามันเป็นความสนุกของพวกเราจริงๆไม่ได้เหมือนกับว่าทำมาเพื่อเด็กๆโดยเฉพาะเนาะแต่ว่าเพราะว่ายังไง ลูกหลานของทุกคนทุกคนก็ต้องเลี้ยงอยู่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าเราเหมือนเป็นพี่ที่จะช่วยเหมือนกับว่า ดูแลไปด้วยกันอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆพลังหลักๆต้องมาจากครอบครัวและเราเหมือนเป็นแบบพลังเสริมแล้วกันใช่ใช่
เป็นพี่เลี้ยง
ใช่เป็นพี่เลี้ยงเหมือนเรามีน้องๆมากขึ้นน่ะเราก็พยายามจะทำให้ได้ดีที่สุดใช่อืม
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนแบบที่แถวสำเพ็งที่เขาเอารูปหน้าเราไปสกรีนเสื้อขายแล้วก็เหมือนกันแล้วก็เสื้อ
อ่า เขาสกรีนรูปเราสองคนลงเสื้อแล้วก็แบบขายดีมากตอนเนี้ยเออ
อ่า นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เราเสียดายว่าเราทำเสื้อช้าไปนิดหน่อย
เธอจะเก็บทุกเม็ดเลย
ใช่
ออกมาเลยไหมคะ
เหรอ
ใช่ใช่
ทำแบบ official ออกมาเลย
หรือเราจะทำเป็นแบรนด์ official ของเรา
เออ
ใช่ใช่มี
อ่า
จริงๆผลิตเสร็จแล้วกำลังจะวางขายใช่แต่ว่าก็ฝากพี่ๆลิขสิทธิ์ช่วยไปเช็คดูหน่อยนะครับ
อ่า
อ๋อนอกจากลิขสิทธิ์เพลงแล้วต้องเป็นลิขสิทธิ์เสื้อด้วย
ใช่
อย่างน้องๆบางคนมาเจอพวกเราเนี่ยครับก็เอาเสื้อแบบอันเนี้ยมาให้เราเซ็นเราก็แบบ
ใช่ใช่
ตกใจ
ตกใจ
เซ็นไปด้วยแล้วก็รู้สึกแบบเอ๊ะ
ใช่ใช่
รู้สึกผิดไปด้วยว่าเอ้ยกำลังแบบ
จริงๆ
ลงลายเซ็นในสิ่งที่มัน
จริงๆสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราอยากจะขับเคลื่อนด้วยนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญาเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะวนไปที่เด็กๆเองในวันที่เขาโตขึ้นเขาจะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์
เออตังหงิดตังหงิดหน่อย
สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นรายได้ของน้องๆทุกคนใช่แต่ว่าณวันนี้ผมพอเข้าใจได้บางอย่างมันยังไม่ได้ถูกต้อง100%บางอย่างมันยังเป็นสีเทาอยู่เราค่อยๆ educate กันไปได้
ตอนเราจะมีการดำเนินการยังไงไหมคะหรือว่าขอความร่วมมืออะไรกันก่อนไหมกับพ่อค้าแม่ค้าที่เอารูปเราไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของทางค่ายเนาะทางค่ายคงมีการจัดการอย่างเหมาะสมแล้วก็ ดีที่สุด
วันแล้วขอโทษที
ใช่ประมาณนี้
อาจจะมีบอกน้องๆไหมว่าหน้าพี่ไม่ใช่หน้าตรงนั้น
หน้าพี่ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละคอลเลกชันนะ นะ
บางคอลเลกชันเป็นหน้า
ต้องตามเก็บต้องตามเก็บ
หน้าแบบเขียวเป็นฮักแล้ว
เออ ตอนแรกเป็นแบบชาวเอเชียสักพักหนึ่งเริ่มไปแบบว่าชาวเป็นคนอินเดียแล้วสักพักหนึ่งเริ่มเป็นฝรั่งแล้ว ต้องไปดู block screen หน่อยนะครับคนทำขาย
แล้วของเราจะออกมาเมื่อไหร่คะ
ของเราประมาณช่วงเดือนหน้าใช่เพราะว่าตอนนี้เสื้อกองเต็มบ้านผมแล้ว
อ่า อ่าโอเค
ครับ
อินเตอร์นิดนึงจ้ะแม่อินเตอร์นิดนึงจ้า
ได้ครับ